อร่อยมาก มาตามเดี๋ยวนี้ทุกคนมาตามเดี๋ยวนี้มือสั่น First time of the world ฉันก็แบบพี่ต่อเป
กลิ่นก็คือตีกันนะยุ่ง
น้ำตาไหลอะ สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และตอนนี้ค่ะ เราขอวาร์ปจากสิงคโปร์สักครู่วาร์ปมาที่ไหนคะทุกคนวาร์ปมาที่ Gourmet Market สยามพารากอนค่ะ เพราะวันนี้ที่นี่เขามีงานนี่เลย Gourmet Super Super The Wonder Food ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างในงานนี้เขามีอะไรกันบ้างไปเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ต้องรีบมาบอกไงเดี๋ยวงานมันหมดเพิ่งพักจากสิงคโปร์สักครู่ค่ะทุกคน ซึ่งภายใต้คอนเซปต์นี่เนาะ The Wonder of Food แปลว่ามหัศจรรย์แห่งอาหาร เขาจะแบ่งด้วยกันเป็น 4 ส่วนด้วยกัน 1 คือ Super Size อร่อยจุใจไซส์ใหญ่เต็มคำค่ะ 2 Super Rare อร่อยแน่ Rare Item 3 Super Gourmand อร่อยฮิตติดดาว และสุดท้าย Super Star อร่อยร้านดังมารวมไว้ค่ะทุกคนคะ และส่วนของบีมทุกคนที่จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวคือ Super Gourmand นั่นเองบีมจะพาทุกคนไปดูค่ะว่า Super Gourmand มีอะไรมาให้เรากินกันบ้างค่ะทุกคนคะ Let's go ค่ะ แอบเห็น list แล้วว่าอาหารน่ากินมาก ตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะมีเอเปริโกแล้วก็มีตัว oyster ด้วย แต่มาช้อปปิ้งวัตถุดิบกัน ซึ่งตัวแรกที่เราจะพามาดูกันค่ะ เป็นปลาแซลมอนค่ะ ที่ทุกคนชอบกินกันแซลมอนนะคะ วันนี้จะพามาดูเป็นแซลมอนรสดวที่เขาบอกว่าเป็นปลาแซลมอนที่เขาใช้เสิร์ฟในงานแต่งงานของราชวงศ์อังกฤษทุกคนโดยมิงก็ถามว่าแบบอ้าวแล้วความพิเศษมันคืออะไรเขาบอกความพิเศษมันคือว่าน้องนั้นมีความหวานอยู่ในเนื้อ ถ้าคนเอาไปทำเนี่ยเราเคี้ยวนานก็จะมีรสชาติหวานนิดนึงแล้วก็มันก็มันกลางๆ ไม่ได้มันมากเกินไปทำให้ยังรู้สึกถึงรสชาติของเนื้ออยู่ และตัวนี้นะคะยังได้รับรางวัลการันตีมาตรฐาน Queen Award ปี 2008 ด้วยค่ะ ฉันก็แบบตายละน่าสนใจ แต่ว่ายังมีอีกต้องไปดูกันว่ามีตัวอื่นอะไรอีกบ้าง คนที่จะช็อปไงเราต้องแบบฟังทุกอย่างให้ครบก่อนค่อยมาช็อปทีเดียวค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวต่อไปกันค่ะ ไป let's go ไม่ได้มีแค่ปลาวันนี้มีเยอะจริงๆ และตัวต่อไปคือหอยนางรมเมอร์คอมเบค่ะทุกคนคะมานี่ค่ะ ความพิเศษของน้องคนนี้คืออะไรคะ นี่ค่ะ น้องเคยได้รับรางวัล Great Taste 3 ดาวในปี 2019 ซึ่งเขาบอกว่าเป็น 3 ดาวคือสูงที่สุดละ ฉันก็เลยไปถามพี่เขาว่าขอถามได้ไหมคะว่ารสชาติน้องที่แบบน้องได้ 3 ดาวนี่เพราะอะไรเขาบอกว่ารสชาติน้องจะมีความเค็มหน่อยๆ แต่ไม่ได้creamy มากนัก จุดเด่นคือน้องกินแล้วน้องสดชื่น ฉันก็แบบตายแล้ว เราก็เลยอยากรู้ไงว่ารสที่เขาบอกว่าธรรมชาติสดชื่นรสชาติเป็นยังไง แล้วมันก็มีความเค็มนิดนึงแต่ไม่creamy ก็เลยแบบอยากลองมากพี่ต่อจัดไปนั่งเลยค่ะ สั่งแล้วค่ะ let's go มาค่ะเมื่อคอมเมนต์รอหนูอยู่เมื่อกี้แอบเมาส์กับพี่คนขายเพราะเขาเป็นเซียนหอยเนาะแล้วถามว่าแบบพี่อยากรู้ว่าแบบวิธีการกินหอยนมให้อร่อยที่สุดต้องกินยังไงพี่เขาบอกว่าอันดับที่หนึ่งกินน้ำที่อยู่ในหอยก่อนเลยครับแล้วก็ค่อยเอาตัวมันเข้าไปแล้วเคี้ยวนิดนึงแล้วก็ blend รสชาติในปากฝั่งก็คือซูดอะซีดอะซีด มาเลยค่ะ ทำคืนน้ำไปแล้วเห็นปะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องเรียกเอาตัวหอยเข้าไปก่อน Creamy เลยตอนแรกน้องบอกว่าไม่ค่อย creamy ก็ไม่ได้คาดหวังหรอกปะปรากฏว่า creamy ไม่ต่อแต่แบบว่าอาจจะ creamy กลางๆแต่ว่าเนื้อนุ่มเลยคือเรารู้สึกว่าพอน้ำมันเค็มนิดนึงทำให้เวลากินหอยอะแล้วเอาฟันกัดหอยนิดนึงอะ ความ creamy มันออกมาแล้วรสชาติหวานของหอยก็ออกมาอร่อยเลยแบบสด เดดังนั้นนะคะใครมาดูหอยนางรมแล้วอยากกินสดสามารถนั่งกินได้ที่ร้าน 80 Below by ธรรมชาติซีฟู้ดได้เลยค่ะจิ้มเลยเพราะว่าน้องอะสดอยู่ทุกคนนึกออกปะคือน้องเป็นๆอะกินที่นี่เลยแบบจะบอกว่าฆ่าเลยกินเลยก็จะอาจจะดูบาปไปหน่อยแต่คือ คนจิ้มแล้วได้กินของสดๆเลยมันก็อร่อยสุดจริงๆมากินกับพี่ต่อแล้วแบบ อร่อยจังวะแบบ lively มากๆตามนั้นค่ะตอนนี้ไปต่อแล้วค่ะ และตัวต่อไปค่ะก็คือโกเบ beef ค่ะทุกคนคะนี่น้องเป็นเนื้อที่มาจากโกเบเลยจ้าทุกคนรู้ใช่ไหมคะโกเบอยู่ใกล้ๆกับโอซาก้าค่ะเป็นหนึ่งในพันธุ์ที่เขาบอกว่าเป็นเนื้อหวานค่ะเมานิดนึงคือเนื้อวัวที่เป็นวากิวเนาะหรือโกเบเนี่ยเวลาเคี้ยวอ่ะไขมันเขาจะมีความหวานมากกว่าเนื้อวัวปกติวิธีการกินคือทุกคนสามารถซื้อกลับไปทำที่บ้านแล้วก็เคี้ยวนิดนึงให้มันมีรสชาติหวานของมันออกมาที่ปากค่ะมันจะอร่อยมากแล้วก็เขาว่ากันว่าจะไม่ค่อยเลี่ยนจากทุกคนจ้าไงก็ลองมาตามไปซื้อกินที่บ้านนะคะ ต่อไปค่ะอยู่ที่โซนชีสลูกรักค่ะพี่ต่อ come on ซึ่งมี2ตัวด้วยกันที่อยากจะแนะนำค่ะตัวแรกคือกาบักเลอคูแยนะคะที่เป็นเขาบอกว่าเป็นชีสผลิตจากนมวัวประเทศสวิตเซอร์แลนด์และเขาใช้เวลาหมักชีสนานกว่า1ปี3เดือนทุกคนและต่อไปคือนำไปบ่มต่อในถ้ำหินทรายนานกว่า300วันฉันก็แบบแค่ฟัง story ก็คือแบบต้องเปย์แล้วปะก็เลยเปย์ค่ะ <laughs> ฟังกับพี่ต่อฉันต้องเปย์แล้วแหละฉันทนไม่ไหว มีแบบชิ้นเล็กด้วยค่ะจัดต่อมาจะเป็น Wakey Farm Extra Mature Cheddar ค่ะก็คือเป็นเชดดาร์ที่เป็นชีสที่ทำจากนมวัวคุณภาพเยี่ยมจากผู้ผลิตเก่าแก่กว่า 150 ปีประเทศอังกฤษทุกคน แต่ก็เป็นเชดดาร์เนาะ แต่เขาได้รางวัลทุกคน เขาบอกว่า 2015 ได้ Global Cheese Award Extra Mature Best Somerset Cheddar ค่ะ ในปี 2015 เป็น Extra Mature Cheddar Cheddar ก็ต้องเข้มข้นนะพี่ต่อมีความเลือกไม่ถูก แต่ว่าน้องบิมก็เปย์ใจให้กับ 1 ปี 3 เดือน และถ้ำหินทรายนานกว่า 300 วัน <laughs> story มันดูแบบโอ้โม่กว่าแต่ว่าเดี๋ยวน้องเชดดาร์เดี๋ยวมาวันหลังนะคะ แต่วันนี้ไปเปย์หินทรายกันค่ะทุกคนคะ ต้องได้ชิมว่ารสชาติเป็นยังไงวะ เผื่อคนมากินตามไงจะได้เปย์ถูก มาค่ะ รสชาติของ1ปี3เดือน พี่ต้อง creamy 1 2เข้มข้นมากๆมีความเค็มและเพราะว่ามันพวกที่หมักนานมันชอบอมหวานนิดนึงอันนี้อมหวานจริงหอมกลิ่นนมมากแบบมากมาก อุ้ย มันคนนี้ดีมากเลยอะ
ไม่หยุดแล้วค่ะ
ทุกคนแล้วมันขมน้อยมากๆใครไม่ชอบความขมต้องชอบตัวนี้มากมันขมแบบนิดเดียวแต่ creamy ได้เลยมันเลย อร่อยเลยตกใจความเค็มหวานของมันนี่แหละแบบ คือนี่คือรสชาติของการบ่มนานใช่ไหมอย่างเงี้ยอร่อยมากมาตามเดี๋ยวนี้ทุกคนมาตามเดี๋ยวนี้มือสั่นน้องคนนี้จะมีขายเฉพาะในงาน Gourmet Super Super ของซุปเปอร์กูมองเท่านั้นค่ะแต่น้องสมควรได้มงกูมองจริงๆงานเนี้ยกินแล้ว peak แบบอร่อยมากชอบความ creamy นี้เด้ตอนนี้ค่ะไปจัดตัวต่อไปกันค่ะ let's go ซุปเปอร์นี่มัน happy เหมาะกับบ้านบุมบิมค่ะทุกคนค่ะเดินมาแล้วแบบนี่บ้านของฉันฉันชอบไป ตัวต่อมาก็ลูกรักค่ะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ Acorn Fed Iberico Ham ค่ะ ที่บอกว่าผลิตจาก Iberico Pig Acorn Fed ซึ่งมีเพียง 1% ของหมูดำในประเทศสเปนเท่านั้น แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็น Best Ham of the World ฉันก็แบบพี่ต่อเป ก็เลยได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูทุกคน แอบชิมก่อน ขอบคุณค่ะ เขาว่ากันว่า Acorn Fed คือจะแบบหมูจะหอมถูกปะ กินดีกินดี ไม่เค็มขนาดนั้นรู้ปะนี่คือความดีงามของเขาเหรอคือปกติเวลากินพวก Iberico Ham อ่ะมันจะชอบเค็มทุกคนรู้ใช่ไหมมันจะเค็มมากๆอยู่ในบางเจ้าแต่เจ้านี่คือเป็นเค็มเราว่าเค็มกลางๆไม่เค็มมากไปที่สำคัญมันอมหวานนิดนึงซึ่งมันหวานที่แบบหวานอยากจะเรียกว่าหวานอูมามินะก็ไม่รู้แต่มันแบบไม่รู้เพราะว่าชิ้นเมื่อกี้มีมันหรือเปล่ามันเลยหวานลึกๆอยู่ในปากอะแบบตรงเนี้ยอร่อยแล้วเขาคัดมาบางก็จริงแต่เวลาเคี้ยวอะมันมีความเด้งของเนื้ออยู่ก็เลยแบบหรือว่านี่คือสาเหตุของความแพงวะแต่อร่อยเลยกินแล้วแบบดีมากเลยค่ะอยากกินกับชีสเลยต่อแอบเอาชีสมาให้หนึ่งชิ้นบอกเธอลองกินคู่กันสิ เธอดูเนื้อมันจะมีความเป็นเส้นๆด้วยอ่ะนี่มันโอโทโร่หรือเปล่า แต่ปกติเวลากินพวกนี้มันจะมีกลิ่นแบบนิดนึงใช่ป่ะแต่นี่คือไม่มีเลยนะเว้ยย้ำว่าไม่มีเลยกลิ่นแบบพูดยังไงกลิ่นแบบกลิ่นคาวของเนื้อแบบดองหมักอย่างเงี้ยแต่นี่คือไม่มี
เข้ากันไหมคะ
ข้าว อร่อย
กลิ่นก็คือตีกันค่ะยุ่ง
อุ๊ยน้ำตาไหลอะ <laughs> มันมีความทั้งเค็มทั้งมันทั้งแบบเข้มข้นของเนื้ออย่างเงี้ยดีมากแบบมากไปให้10แต่แค่ว่าพอกลิ่นมันเยอะๆผมต้องตั้งสติมากๆในการกินนึกออกว่าคือพี่หมาเวลากินของแบบราคาสูงนิดนึงจะชอบค่อยๆตั้งสติแล้วค่อยๆกินค่อยๆพินิจกลิ่นมันจะรู้สึกว่าแบบ คุ้มค่ากับราคานึกออกปะแต่ถ้าเกิดกินแบบลืมหูลืมตาเคี้ยวๆเข้าไปก็จะไม่ค่อยได้กลิ่นครบก็จะค่อนข้างเสียดายอย่างคำเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าเพราะกลิ่นเพราะว่า layer มันเยอะมากๆก็อยากให้ทุกคนค่อยๆพินิจในการกินค่ะจะได้รู้สึกว่าอร่อยอร่อยจริงๆทุกคนมาตาม 5J Acorn Fed Iberico Ham ดีจริงรับประกันค่ะ ต่อมาค่ะ กินชีสกินไอเบริโกแล้วก็มีความหิวน้ำก็เลยว่าเอ้ยมาชิมตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เป็นเกรปฟรุตโซดาค่ะลูกเพจรู้บิมชอบกินโซดาก็เลยแบบเห็นตัวนี้มันแปลกดีแล้วมีเฉพาะในงานนี้เนาะก็เลยขอลองหน่อยของ East Imperial คนละมุนอยู่เด้อพี่ต่อมันมีความหวานหน่อยๆแต่ไม่หวานมากแล้วก็ซ่าๆแล้วมีขมนิดนึงของเกรปฟรุตซึ่งไม่ขมจนเกินไปแต่เราชอบกลิ่นของเขานะมันแบบมันละมุนเข้าใจละอร่อยอร่อยเลยดีชอบรู้สึกว่าหวานน้อยตรงจริตแล้วก็หอมกลิ่นเกรปฟรุตที่ดีค่ะอร่อยก็ซ่าๆหน่อย ตัดเลี่ยนได้ดีค่ะแต่ตอนนี้ไปดูโซนอื่นกันต่อค่ะมีให้บิมท่องเที่ยวหลายโซนทุกคน นอกจากของสดแล้วของแห้งก็มีจ้าวันนี้ค่ะตัวที่น้องบิมจะขายก็คือน้อง balsamic ค่ะจากแบรนด์เทอร่าเดลทูโอโนค่ะเขาบอกว่าเป็น balsamic ที่บ่มนานกว่า12 ปีโหดปะคือยิ่งบ่มนานไว้ balsamic จะมีรสชาติที่ลึกมากขึ้นเรื่อยๆจะไม่ได้มีแค่เปรี้ยวจะมีความหวานความอะไรที่มันแบบชัดเจนมากขึ้นรสชาติจะหลากหลายมากขึ้นแล้วก็บอกว่าวันนี้เขาบ่มจากถังไม้หลายถังมีทั้งโอ๊กมีทั้งเก่าลัดฉะนั้นน่ะกลิ่นที่ได้ก็จะไม่ใช่แค่กลิ่นเดียวจะมีหลายกลิ่นผสมกันฉันก็เลยแบบอยากจะขายกันทุกคนค่ะใครเป็นทาส balsamic มาซื้อกันได้ค่ะเปิดข้างในให้ดู รับบทเป็นไฮโซท่านหนึ่งแล้ววันนี้ <laughs> สวยเลยกล่องก็สวยหน้าตาก็สวยฉะนั้นมาเปย์ได้ค่ะสาย balsamic เอาไว้กินกับสลัดอร่อยแน่นอนสายชอบความ complex กันเนาะและตอนนี้ค่ะสิ้นสุดของ Gourmet Market แล้วแต่ว่ายังไม่สิ้นสุดของฝั่งบิมค่ะบิมยังมีอีก Gourmet Eat ค่ะทุกคนคะไปค่ะไปตะลุย Gourmet Eat กับบิมกันต่อไปเพราะบิมเป็นอะไรคะ
bim กินแหลก
เพราะบิมเป็นกินแหลกก็ต้องไป Gourmet Eat ค่ะ และนอกจาก Gourmet Market แล้วนะคะ ทาง Gourmet Eat เขาก็มีร้านดังมาให้ชิมกันหลายร้านมากๆ ซึ่งวันนี้ที่เอามาให้ดูก็จะมีบางร้านมิชลินนะ เช่น มีโกอ่างข้าวมันไก่นะคะ ที่ได้รางวัลตำนานกว่า 60 ปี การันตีรางวัลมิชลินบิบกัวมอง 4 สมัยค่ะ แล้วก็มีผัดไทยไฟทะลุ รางวัลมิชลินบิบกัวมอง 4 ปีซ้อนเหมือนกัน แล้วก็มี26ยี่สับโลก เป็นข้าวอบซี่โครงเนื้อโกเบตุ๋นสไตล์ฮ่องกง รางวัลมิชลินไกด์ค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีนี่เลยค่ะ นายอ้วนเย็นตาโฟเสาชิงช้า ที่เป็นเย็นตาโฟบะเต็งเนาะมิชลินเหมือนกันค่ะ และข้าวหมูย่างเจ๊แดงเจ้าดังก็มาจ้า ขอชิมเจ๊แดงก่อนละกันมา เจ๊แดงข้าวเหนียวร้อนมากหนูขอชิม เคยกินตั้งแต่สมัยเขาแบบอยู่ที่สามย่าน ตอนนี้เขามีหลายสาขาแล้วกินนะคะ สาขาทำได้ดีนะ เนื้อคอหมูนุ่ม แล้วก็ติดมันกำลังดี ไม่มันมากเกินไป หอมข้าวคั่ว ไปกินข้าวเหนียว อร่อยค่ะ อันนี้เขาให้แจ่วต้นตำรับมา แต่ว่าถ้าอยากได้ไหมแจ่วปลาร้าของเจ๊แดงดีมาก มาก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 ที่สุดในร้านนางคือแจ่วปลาร้าจ้ะ ที่สุดจ้ะ น้ำจิ้มเป็นเค็มแล้วก็เผ็ดหน่อยๆกินได้เรื่อยๆทำให้การกินของทุกอย่างไม่เลี่ยนจนเกินไปค่ะแต่สาขานี้ดีจริงอะปกติเคยเจอบางสาขาจะทำหวานนิดนึงต่อมาข้าวมันไก่โกอ่างค่ะวันนี้เขาให้เนื้ออกหมูมา ไก่เฉยๆอะเพราะมันอกอะแต่ข้าวหอมเลยข้าวมันดีอร่อยดีค่ะอะไรคือฉันว่าพริกที่ข้าวแหละเพราะข้าวมันมีกลิ่นแบบกลิ่นขิงอะไรเงี้ยที่หอมดีเค็มหวานนิดหน่อยข้าวมันไม่กระด้างแล้วก็เป็นเม็ดที่แบบอาจจะร่วนไหมร่วนแต่ว่าก็ค่อนข้างนุ่มใช้ได้ไม่แย่แล้วก็ไม่ต้องไปต่อคิวไกลเลยทุกคนสามารถไปนั่งกินที่นี่ได้เลยค่ะสะดวกสบาย ต่อมาเย็นตาโฟป้าเต็งจ้ะกากหมูใช้ได้กากหมูเยอะ1ช้อนอ๋อแต่ว่าแอบทิ้งไว้นานน้อยหนึ่งน้องเริ่มแห้งแล้ว combination ที่ทุกคนคิดว่าจะตักคืออะไรคะ
กากหมู
บ้าเดี๋ยวบอกป้าเต็งก็ต้องป้าเต็งแล้วเปล่าทุกคนรู้หรือไม่คะว่าป้าเต็งคืออะไรจริงก็เพิ่งรู้เหมือนกันหลังจากไปภูเก็ตนะมาป้าเต็งก็คือหมูอบซีอิ๊วหรือหมูผัดซีอิ๊วนะขึ้นอยู่กับร้านแล้วก็รสชาติจะเป็นทั้งเค็มทั้งหวานขึ้นอยู่กับร้านเหมือนกันรสชาติแต่ร้านก็ไม่เหมือนกันขอชิมของในอ้วนหน่อยสิ รสชาติเป็น เค็มหวาน เค็มจากซีอิ๊วแล้วก็หวานหน่อยๆความเค็มหวานเท่าๆกันเลยแล้วก็หมูก็เด้งดีใช่ไหมเมื่อกี้นะติดมันจ้ะต่อมาขอชิมน้ำเย็นตาโฟหน่อย น้ำเป็นเค็มอมหวานรสชาติน้ำก็เข้มข้นดีค่ะเส้นก็ใช้ได้ไม่ติดกันมาก ลูกชิ้นก็เยอะลูกชิ้นก็ให้มาประมาณ 3-4 ลูกแล้วก็มีเลือดมีอะไรอยู่เลือดก็ต้อง2-3 ชิ้นทุกคนจะนึกออกใช่ไหมคะมันจะมีฟองเต้าหู้แบบหนึ่งที่มันกรอบมากๆแล้วข้างในก็แห้งๆหน่อยแต่นี่คือข้างในเขายังมีเนื้อนุ่มๆฟูๆอยู่ฉ่ำๆอยู่ให้กินก็เลยแบบชอบเต้าหู้แบบนี้เคี้ยวไปแล้วมันจะมันขึ้นเรื่อยๆอร่อยดี จานนี้เหมาะกับคนที่กินเค็มหวานได้อะรสชาติคือดีเลยอร่อยจัดจ้านและที่ Gourmet Eat นะคะก็ไม่ได้มีแค่ร้านที่คุณเลือกมาทุกคนมันจะมีอีกหลายร้านมากๆเลยที่เป็นร้านดังอยู่ที่นี่ค่ะทุกคนต้องมาลองกินกันดูค่ะ และนี่ค่ะก็คืองาน Super Super The Wonder of Food ที่จัดที่สยามพารากอนค่ะทุกคนค่ะซึ่งงานนะคะประกาศตรงนี้ค่ะว่าจะมีตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมจนถึง 17 พฤศจิกายนค่ะทุกคนค่ะดังนั้นมาตามกันได้ตามช่วงเวลาดังกล่าวเลยค่ะอย่าช้าค่ะอย่าช้าใครที่ยังอยู่สิงคโปร์กับบินก็รีบวิ่งกลับมานะคะมาซุปเปอร์ที่พารากอนกันค่ะแต่ตอนนี้ค่ะไปแล้วค่ะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะเผื่อคุณลูกค้าจะเข้าอีกแล้วบินจะพาทุกคนมาเที่ยวซุปเปอร์อีกค่ะแต่วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วก็เครื่องเยอะเห็นเลยว่าเขาใส่ไอ้นี่ให้เยอะมากเลยอะผักบุ้งแล้วก็บะเต็ง
เครื่องมันต้องลูกชิ้นหรือเปล่า ใส่เครื่องให้เยอะมากเลยค่ะคือผักบุ้ง
บุ้ง เครื่องเยอะจังคือในใจคิดแล้วผักบุ้งเยอะจังเลยค่ะชอบอย่างเงี้ยนึกออกปะ